ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรรณรัตน์ ชัยชนะสมบัติ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดขอนแก่นค่ะ ผลงานนี้นะคะ เป็นผลงานในหน่วยที่ชื่อว่า Welcome to ขอนแก่น Meta Zoo ค่ะ ซึ่งดิฉันได้รับแรงบันดาลใจมาจากว่าโรงเรียนในขอนแก่นเนี่ยอำเภอเมืองเนี่ยเราไม่มีสวนสัตว์นะคะ แต่อำเภอเขาสวนกวางเรามีสวนสัตว์ ดิฉันก็เลยอยากให้เด็กๆ ในห้องที่ดิฉันสอนได้ไปเยี่ยมชมสวนสัตว์ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางนะคะ จึงทำสื่อชนิดนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งภายในสื่อนี้จะเป็นสื่อที่ทำจากโปรแกรมที่ชื่อว่า Spatial นะคะ ก็นักเรียนก็จะวิ่งเข้าไปในสวนสัตว์ ก็จะได้เก็บเหรียญเป็นโทเค็นที่ดิฉันสร้างขึ้นนะคะก็จะไปดูสวนสัตว์จะมีฟลามิงโกมี bear มีโคล่า มี dolphin อะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะได้เรียน listening skill ไปด้วย แล้วก็ practice vocabulary ไปด้วยเด็กๆชอบมากค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเด็กๆก็เล่นเกมอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ทำเป็นโลกเสมือนซึ่งเป็นเกมนะคะ เด็กๆก็เหมือนกับว่าได้อินไปกับมันไปนะคะทำให้ผลการเรียนของเด็กๆก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ชอบไม่เกิดการ learning loss ค่ะ ก็ ตลอดอายุราชการ 27 ปีนะคะ ก็ดิฉันก็ผ่านมาหลายผลงาน อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน the best of the best ที่ดิฉันภูมิใจมากค่ะ ค่ะ ก็อย่าท้อถอยค่ะ อายุไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เราสามารถทำได้ค่ะ we can do ค่ะ